สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายนะคะ วันที่ 30 ธันวาคม 2565 ค่ะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่ 29 ก่อนนะคะ เข้าหรือหลุดนะคะ วันที่ 29 นะคะ จะให้เด่นรอบเช้า 5 และ 7 เด่นรอบบ่าย 5 และ 8 นะคะ รอบเช้านะคะ บนมา 915 ล่าง 48 เด่นมา 5 นะคะ คู่ 51 จงไว้มันออกเนาะพี่น้องเนาะ เด่นเข้า 5 นะคะ เด่นรอบบ่ายใจให้ 5 และ 8 บนมา 801 ล่าง 47 นะคะพี่น้องค่ะ 8 มาหลักร้อยนะคะ 7 ก็มาเข้าของรอบเช้านะคะ มาต่อวันที่ 30 นะคะ สถิติมีเข้าไม่หลุดนะคะ วันที่ 30 เด่นรอบเช้าอยู่ที่ 4 และ 1 ค่ะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 43 46 49 45 48 41 1 นะคะ 13 16 19 15 18 11 นะคะ เด่นบ่ายนะคะ เด่นบ่ายอยู่ที่ 3 และ 6 ค่ะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 34 31 38 31 37 39 นะคะ 6 นะคะ 64 61 63 68 60 67 64ค่ะ เอา94พนะพี่น้อง64นะคะ เอาแล้วนะคะแอดมินตาลายนะคะพี่น้องค่ะ จะมา94หรือเปล่าเนาะค่ะเนาะ เด่นมาดูคู่ตัวเด่นนะคะ4 1 3 6 4 3 4 6 4 1 1ก็13 16จะชอบ11นะคะ3ด้านล่าง34 33 6ก็64 61 63นะคะพี่น้องคะประมาณนี้ค่ะ สำหรับเลขเด่นประจำวันเหมือนกันทุกหุ้นทุกหวยก็คือ เลข6และเลข1นะคะ เบิ้ลประจำวันนั้นก็คือ66และ11นะคะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ